สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวบรรยากาศในงานของนักเรียนนะฮะงานปีใหม่ งานฤดูหนาว งานวันเด็กวันนี้ด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้กำลังร้องเพลงนะครับ ไปดูบรรยากาศในงานว่าเป็นไงนะฮะ มาละร้านแรก <laughs> ร้านแรก
ไมโลค่ะหกหมดค่ะ มันชื่อร้านหกหมดค่ะ
หงหมด
อร่อยมากค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
คุกกี้บราวนี่ไมโลค่ะ
อันนี้คนขายเหรอนี่คนขาย
ทำเองนะคะ handmade
ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ทำเองทุกอย่างเลยกูดา
ขายอะไรขายอะไรเอ่ย อันนี้ขายอะไรนี่ขายอะไรฮะ
วุ้นเยลลี่ผลไม้ค่ะ
วุ้นเย็นโอ้ย
วุ้นไข่น้ำมันค่ะคุณซื้อไหมคะ
กี่บาทนะ
นี่เลยค่ะ
4 ลูก10โหไม่ถูกมากเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูขายราคาเป็นมิตรทำมาจากผลไม้แท้เลยนะใช่ผลไม้แท้ 100% ค่ะ
เหรอ นี่นะ กูถามหน่อย นี่ทำเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราเองค่ะ
เหมือนตอบไม่ใช่
หนู
ไหน
น่ารักไหม ไอ้สัตว์ไอ้บิ๊ก
ลูกค้าเหมาเยอะเลย โอ้ อันนี้ซุ้มของม
1/4
1/4โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะโอ้ ทีมชุดนอนด้วย นี่
อร่อยมาก10 แถม 1นะ
ดูร้านต่อไปดูร้านต่อไป อันนี้ขายอะไรคะ โอ้ยอะไรนะ
ถ้าไม่พอมา
โกโก้เผื่ออ๋อขายน้ำเหรอ โอ้ เยอะเลย อันนี้1 ทับ 1/3นะโอ้ย อันนี้1อะไร
เร็ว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 
โอ้โหอันนี้ขายอะไรเนี่ย นี่ขายอะไรคะ ขายอะไรคะ
ขายน้ำกับเยลลี่ค่ะแก้วละ 15 บาทมาชิมกันได้นะคะ
อ๋อ โอ้โห โอ้โหแตกเยอะเลย อันนี้อ่ะนี่ขายอย่างครับ นี่ขายอะไรเอ่ยโอ้ยไม่สวยจังเลย ขายอะไรคะ
น้ำมันลงค่ะ
อารมณ์
ลดราคาด้วยนะคะวันเด็ก10 บาทค่ะ10 บาท10 บาท
นมอย่างเดียวเหรอ
นมอย่างเดียวค่ะ
นมพี่หนูอันนี้ของพี่โมครับของคำหนึ่ง โอ้ย เตรียมชุดนอนอันนี้ชุดนอนเหรอ อะไรนะขายอะไรนะ
กล้วยครับ กล้วยโรยท็อปปิ้งครับ
โอ้โห
ซื้อไหมครับ
ขายกล้วยเหรอ
25 บาท
สองอย่างนะ
25
25 บาท
ครับโรยท็อปปิ้งได้สองอย่างครับ
นี่นะ
มีน้อยนะครับ
เหลือ6แก้วสุดท้ายเดี๋ยว
ขายอะไรนะขายอะไรนะ
ขายกล้วยราดช็อกโกแลตเพิ่มท็อปปิ้งค่ะครูถ้าเกิดครูเพิ่มท็อปปิ้งทุกอย่างนะหนูคิดราคาพิเศษให้ครูเลย
นี่โอ้
จาก25เป็น30ครับ
แต่ว่าท็อปปิ้ง
25 30 บาท
คิวสั่งยัง
ท็อปปิ้งสองอย่าง
คิวสั่งยัง
25เหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วท็อปปิ้งสามอย่างก็เพิ่มทีละ5 บาทครู
นี่เหรอ
ซื้อเยอะเชื่อหนูเชื่อหนู
นี่นะ โอ้ยเยอะเลยนี่น่าทานนะเนี่ยทำเอง
ทำเองค่ะทำเองทุกขั้นตอนเลย
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้เก่งชมเองด้วย
เร็วๆครัวอะไรมา
นี่คือบรรยากาศนะฮะ ในงานฤดูหนาวงานขึ้นปีใหม่ งานวันเด็กครับที่นี่เลยฮะ โอ้โห บรรยากาศรอบๆ มาดูบรรยากาศแต่ละร้านแล้วกัน โอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร นี่ปลาเป้า โอ้โห อันนี้คือ พี่ว่าแก่พี่แค่เกิดก่อน อันนี้ขายอะไรคะ
ขายขนมค่ะ
หมดแล้วโอ้โหขายดีเนาะ
5 บาทค่ะ
โอ้โหนี่นะ โอ้โห หมดแล้วขายดีอันนี้ร้านนี้ก็หมดแล้ว โอ้โหร้านนี้ก็หมดแล้ว
เพื่อนมาได้เลย
นี่ขายอะไรเนี่ย ร้านอยู่ไหน อยู่ด้วยนี่ขายอะไรคะอันนี้ขายอะไรเอ่ย ขายอะไรสติ๊กเกอร์เหรอ
ขายสติ๊กเกอร์กับกล่องเก็บของค่ะ
อ๋อ
เต็มกันหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยววาเลนไทน์นะครับครู
นี่นะ
เดี๋ยววาเลนไทน์แล้วนะครู
ซื้อไว้ก่อนใช่ไหมซื้อไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ โอ้ย อันนี้อะไร สถานี IY อันนี้ DIY นี่ละขายอะไรคะ
ช้อนให้กูกินเลย
โอ้ย
หนูดังแล้วอย่าลืมมาเหมาหนู หนูดังแล้วเอาเลย5 กอง
กองเลยกัน
เร็วๆเมืองบอกให้ครูเหมาเลยครูดังแล้ว
นี่ครับ หลบขั้นเทพครับ หลบยังไง หลบยังไงนะ หลบยังไงนะ
ครูมาเหมาของหนูไหม สี่กล่อง 80 บาท 80 บาท
อะหยังเหรอ
80 บาท
อะหยัง
เป็นกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
ขายให้ครูตุนเลย
ค่ะ เหมาไหม
ครูเหมา
ขายเท่าไหร่เหรอ ขายเท่าไหร่เหรอ
ขาย 80 บาท ครูเอาเลย
อ่ะ 80 บาท อ่ะ 80 บาท อ่ะ 80 บาท มาเลย อ่ะ
เพราะว่า
80 บาท
มีพอดีติดแล้ว
ค่ะ อันนี้ 5 บาทเอง 5 บาทเอง ครูขา ซื้อครบ
100 ครบ 100
ครบ 100 เลยไหมคะ
อันนี้ฮะ เอาให้พอ 100 เอาพอ 100 เอาให้พอ 100 นะ กดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กดใช่ไหม เนี่ย
เออ
เออ เออ เอ้า บอก
ครูต้องจุ่มเสียง
เออ เออ ได้ต่อ
จะมีของอยู่ข้างในค่ะ
อะไรเอ่ย
5 บาทค่ะ
5 บาท เดี๋ยวเอาพอ 100 หนึ่งอ่ะ มาอีก มีอีก มีอีก
อันนี้ก็ถูกได้ค่ะ อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ
นี่ 5 บาท
น่ารักมาก
อันนี้เพ้นได้
อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้ นี่ เอ้ย กดแล้วนี่
พวงกุญแจก็เพ้นได้
อันนี้ค่ะ
เริ่มออกแล้วมานั่งได้เลย
เนี่ย
อันนี้ก็แบบเป็นออก เป็นแบบว่า
เหมือนกันเลย
กุญแจสุ่ม
เหมือนกันเป๊ะเลย
แล้วก็อันนี้น่ารัก
ตรงกลาง มีตรงกลางอยู่นะคะ
ตรงกลางมีนะ
ตรงกลางก็มีค่ะ
อ๋อ นี่ อ่ะ ตรงกลางนี่อ่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย สามอัน
ครูขา ลองอีกรอบ
ลองอีกรอบ อ่ะ ปอ 100 นะ
ลองอีกรอบว่าครูจะเหมือนกันไหม
เอาเนี่ย เอาเนี่ยอ่ะ
คือถ้าอันนี้เหมือนกันอีกแปลว่าครูต้องโชคดีอีกไม่ช้า ยินดีด้วยค่ะ
เหมือนกันหมดสี่อัน
ครูโชคดีมาก
อ่ะ เอานี่อ่ะ มารวมหมด 100 บาท
100 ค่ะ
เออ เยอะแล้ว
ครบหมด
อันนี้ขายอะไรเอ่ย นี่ขายขนม
ค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้ย ขายดีเนี่ย นี่ค้าขายดี
สุดท้าย
50% ตัวสุดท้ายค่ะ
อะไรนะ
ระดับชั้นสุดท้าย
อันสุดท้าย เดี๋ยวครูมาระบายนี่นะ
ยิ่งใหญ่อลังการ
อันนี้นะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
พร้อมหรือยังครับ
โอ้ ครูระบายสีอี
ใช่ค่ะ ครูพละต้องแบบระบายสี
ขอเชิญรับชมการแสดง
วันนี้มาเต้นกับเจ้า
ศึกษาปีที่ 6
เต้นแล้วนะ อันนี้ร้านนี้หยัง ร้านหยัง อันนี้อะไร
ใช่ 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 คนละตัว แต่ว่าซื้อหนึ่งคน ซื้อสองตัวก็จะได้
อันนี้ขายอะไรเนี่ย อันนี้ขายอะไร ไหน อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ครู น่ารักมาก
อ๋อ
ตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้ว พี่จะตาย ขออภัย
โอ้โห ขายตุ๊กตา อันนี้ก็หมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว เหลือหน้าเวทีแล้วครับ
진하게 화장하고 예쁘게 머리를 하고 오늘도 집을 나서는 넌 예뻐.
เป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นฉันจะดีกว่าไหม ฉันมาเข้าตั้งแต่เป็นที่ฉัน ฉันจะต้องไป
ดูวงนี้ ดูวงนี้
ใครสักคนใช่ไหม เราก็จะเรียกว่าหาข้อมูลคนคนนั้นไว้ อย่างนี้ แล้วทุกวันนี้เราไปส่องเขานี่ เราไปเข้าไปในไหน ไอจีนะ ไอจี ทีนี้พอหนุ่มน้อยเนี่ยเขาเข้าไปในไอจีแล้วใช่ไหม มันก็บังเอิญดันไปเจอแท็กตัวใหญ่ๆ เลย หนุ่มน้อยคนนี้ครับก็เลย
เลยนอนฝัน
อยู่ในฐานะผู้ชมที่ดีก็ตามนะฮะ ไปตามหาเอาเองนะครับหนุ่มน้อย
หนึ่ง สอง สาม
อย่างนั้นแหละ
7071667374 ทุกคนนะครับ
ความรักมันมีหลายรูปแบบ บางคนแบบเพื่อน บางคนแบบแฟนอะ แต่บางทีเราก็ เอ้า ไม่พอใจ เพราะว่าเราเป็นคน อ่ะ คนไทยพูดไปเรื่อย ขอเสียงคนขี้หึงหน่อยแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ขี้หึง
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่เล็กน้อย แค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้น ฉันคงขาดใจ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อน หากใครมองนะ ก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้น ให้มองเธอได้ไง ช่วยทิ้งมาหาหน่อย ฉันเฝ้าคอยที่เธอตอบรับ ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้น จะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไป คงต้องเข้าใจ ที่เป็นไปได้ เป็นไปด้วยรัก แต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว รักเธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก แต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว รักเธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลเข้าใจก่อน หากเธอทำใจฉันสักคนเธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม
เอาใจตาหน่อย
ที่เป็นไม่นานเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดถึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดถึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดถึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
ยิ่งพยองลำคอว่าตนเก่ง ว่าตนเจ๋งว่าตนสุด ที่มัน เมื่อถึงบ้านถึงคราวชีพลาย ผลสุดท้ายตัวตายเป็นทุกคน โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่าทุกรู้ ใช้ตาดูหูฟังเถิดเด็กแมว เลือดนักสู้ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก กลับบ้านไปแดกข้าวแกงแม่ทั้งโลก แดงมันเป็นนักสู้ที่โดนมันจะมาเจอได้เดียวมันเป็นนักสู้
มันมีลมแรงที่คอย
วิ่งใจ สู้กัน ไป มีจังหวะหนึ่งไอ้แดงปะทะว่าการกับเดียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลกันไปเป็นของจริง เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกตัวสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่ แต่พ่อแม่ ด้วยไอ้แดงมันเป็นนักสู้มันจึงปูด้วยมือและตีนไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยื่นปืน ไอ้เขียวชนะสะใจบนร่างกายอันไร้วิญญาณของไอ้แดง แต่ไม่นานมันตายด้วยบ่วงกรรมมันร้อนแรง โอ้ย เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกตัวเองใหญ่ ทำไมต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่มึง
โอ้ย
เรื่องนักสู้พ่อมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกง เรื่องนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ โอ้ เรื่องนักสู้พ่อมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแกง เรื่องนักสิ่งแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิ่งใหญ่ และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า โอ้ แล้วใครต้องที่ต้องบอกช้ำ แล้วใครต้องถูกกระทำข้างใน แล้วใครที่ได้แค่นอนร้องไห้ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ บอกพ่อแม่
แถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดในยามราตรี และน้ำตกนี้ก็ออกมาที่ท้ายลำ
แค่เนี้ย ก่อนที่เราจะไปแดนซ์จอพอกันทั้งหมดนะครับผม แสงสุดท้ายบอดี้สแลมนะครับ มองมาในนั้นในใจ กับทางที่วางเอาไว้ในความนานถูกน้ำท่วมเจียงทางจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองคืนมันคืออะไรขนาดไหน หากหัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ถอดใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่ของ ฉัน วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความอีกครั้งเห็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นจากคำว่าความฝัน ขอเพียงแค่เรามันนั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลกฉันกับที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนไปเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ใต้ท้องฟ้ามีแสงนำทางจะไปจนถึงแสงสุดท้าย แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงสิ้นสุดทางยาวไกลกับหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคงของเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ฉันนั้นคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก กับที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนกายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า